ต้องเป็นห่วงเรื่องคุณภาพน้ำกวานเพราะเป็นหน้าเป็นตาของพะเยา
พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ใช้สารเคมีแล้วก็ไหลลงสู่แหล่งน้ำแล้วก็มาที่กวานซึ่งก็จะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมระบบนิเวศของกวานแล้วก็น้ำกวานพวกเราเอามาใช้กินเป็นน้ำประปา
พัฒนาที่ผ่านมาเป็นการพัฒนาแบบมีการชี้นำประชาชนไม่ได้อยู่บนฐานข้อมูลที่ถูกต้องและรอบด้าน
เราไม่ได้สร้างความสมดุลให้มันเลย สิ่งที่ท่านบอกเนี่ยผักตบ ขุดให้หมดกว้าน มีคนเดือดร้อนไหมครับ เดือดร้อนเพราะเขาทำอาชีพเรื่องผักตบ
ความเสื่อมโทรมของคุณภาพน้ำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมาหมดครับปัญหาเรื่องสังคมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสุขภาพ
ความขัดแย้งกันของ เจ้าของที่ดินรอบๆกวานนะครับว่าเขตแดนของกวานนี่ไม่ชัดเจนนะครับให้ทำให้ชัดเจนแล้วก็จะได้ยุติปัญหา
ตัวกวานจริงๆเขาไม่มีปัญหาอะไรแต่ ตัวที่อยู่รอบกวานเนี่ยสร้างปัญหา
ก็คงอยากเห็นในส่วนของการมีเจ้าภาพที่ชัดเจนนะครับ
การสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อความงามของกว้านแต่ผมคิดว่ากว้านนะมันงามในตัวมันอยู่แล้วมันต้องไปสร้างอย่างเติม
อยากจะหันการมีส่วนร่วมในการพัฒนากว้านให้ถูกทิศทางนะครับให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนพะเยาทั้งหมด
ป่าก็หมดแล้วเนาะแหนก็หมดแล้ว ผักตบก็หมดละนี่ก็มาลองยำเยี่ยมใครได้ผักตบดีก็ต้องไปเอาตังอย่างวัดป่าส้มใครได้ป่าดีก็ต้องไปเอาตังอย่างวัดเนาะต่อไปนี่มันก็จะเหลือกับน้ำที่เขามาหากินได้ ถ้าน้ำหมดสภาพไปเนี่ยธรรมะว่ามันก็หมดมันถึงต้องมาโอ้ยอย่างกันนะมิตรนะ
กว้านพะเยาแหล่งชีวิต ข้อความขึ้นต้นคำขวัญของจังหวัดพะเยาประโยคนี้ ได้สะท้อนนัยยะสำคัญที่กล่าวถึงแหล่งน้ำอันกว้างใหญ่ใจกลางเมือง อันเป็นที่ยอมรับในท้องถิ่นและผู้มาเยือนว่า นี่คือชีวิต จิตใจ ใบหน้าหรืออัตลักษณ์ของจังหวัดพะเยา กว๊านพะเยา เดิมเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ มีลักษณะเป็นหนองน้ำหรือบึงขนาดเล็ก มีพื้นที่ไม่ถึง 1,200 ไร่ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2484 ทางราชการได้ก่อสร้างเขื่อนคันดินกั้นแม่น้ำอิง จึงทำให้หนองน้ำแห่งนี้กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว่า 12,000 ไร่ ส่งผลโดยตรงทำให้น้ำท่วมที่ไร่ที่นาของชาวบ้าน วัดวาโบราณสถานของชุมชนอีกหลายแห่ง จากพื้นที่สาธารณะของชุมชน กว๊านพะเยาถูกเปลี่ยนสถานะเป็นพื้นที่ราชพัสดุ ภายใต้การดูแลของกรมธนารักษ์ โดยกรมประมงเป็นผู้ขอใช้ประโยชน์หลักเพื่อการอนุรักษ์สัตว์น้ำและพันธุ์ปลา ในขณะที่หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคธุรกิจและประชาชนทั่วไป ก็เข้าไปใช้ประโยชน์จากกว๊านพะเยาอย่างคุ้มค่า ส่งผลกระทบให้ระบบนิเวศของกว๊านพะเยาทรุดโทรมลงอย่างน่าใจหาย ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานรัฐกับภาคประชาชน ที่ต่างฝ่ายมีเป้าหมายทางการพัฒนาที่แตกต่างกัน หรือแม้แต่หน่วยงานรัฐด้วยกันเองก็มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น เนื่องจากถือกฎหมายหรือระเบียบในการใช้กว๊านพะเยาคนละฉบับ ไม่นับความไม่ต่อเนื่องของผู้บริหาร และแนวนโยบายหรือโครงการพัฒนาที่ไม่มีความชัดเจน ทั้งหมดล้วนเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาในท้องถิ่นหลายด้านตามมา
เหตุของเรื่องกว๊านพะเยากับลำน้ำทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ที่การบริหารจัดการน้ำ
ผมกลัวความคิด การพัฒนาแบบไม่มีส่วนร่วม
จะจัดการอย่างไรกับกว๊านพะเยาในการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม
ทำอย่างไรครับจะให้เจ้าของกวานเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาก
ว๊านพะเยาเราคงต้องมาทางนี้แหละครับเพราะว่าบางเรื่องมีทั้งการเผชิญหน้าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย นะครับบางเรื่องก็คัดค้าน ก็เป็นเรื่องที่เราก็อยู่กันอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องการสร้างความเข้มแข็งให้ภาคประชาชน สร้างความเข้าใจให้ภาคราชการสร้างความเข้าใจให้ภาคประชาสังคม
เราต้องการนะครับในเรื่องของการ ควบคุมปริมาณน้ำเสียหรือว่าเรื่องของ สิ่งมูลฝอยที่จะลงไปสู่กว๊านพะเยา
ตรงหน้าพ่อขุนนี่นะครับจะทำถนนเลียบกวานไปมาหาพระเจ้าตนหลวง
หนึ่งอนุรักษ์พันธุ์ป่าสองกำจัดผักตบชวาให้ออกให้หมดหรือว่าแบ่งให้หมู่ตีเป็นรักษาตัวเองครับ
ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกนี่ให้เป็นพื้นที่สีเขียว
ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่สุดยอดมากอันนี้เป็นข้อห่วงและกังวลถ้าไม่ทำตัวนี้ผมว่าเละแน่ๆ
การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนร่วมร่วมกันแม้กระทั่งการจัดการกับผักตบชวา
สายน้ำแต่ละสายน้ำที่จะลงมาที่กว๊านพะเยาเนี่ยจะต้องทำอ่างเก็บน้ำ ทั้งต้นน้ำและปลายน้ำ
ในปี 2554 สถาบันพระปกเกล้าโดยสำนักวิจัยและพัฒนาและสถาบันปวงผญาพยาว องค์กรภาคประชาสังคมในพื้นที่ จึงได้ร่วมกันคิดและค้นหาวิธีการเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยอาศัยกระบวนการสานเสวนาเพื่อหาทางออกให้กับการพัฒนากว๊านพะเยาดังกล่าว กระบวนการครั้งแรก เริ่มต้นที่การประชุมเวทีสานเสวนาหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหารอบกวาน ภายใต้โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านกฎหมายแก่ภาคประชาชน โดยมีผู้เข้าร่วมจากภาครัฐ ภาคธุรกิจ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนประมาณ 60 คน ในเวทีดังกล่าว ใช้วิธีการสานเสวนาหาทางออกร่วมกัน การทำฉากทัศน์ของกว๊านพะเยา ทั้งสิ่งที่อยากเห็นและข้อห่วงกังวล พบว่า ผู้เข้าร่วมได้กำหนดภาพฝันและวิสัยทัศน์ในการจัดการกว๊านพะเยา 3 ด้านได้แก่ ความสวยงามใสสะอาดของกว๊านพะเยา การพัฒนาและใช้ประโยชน์จากน้ำกว๊านพะเยาอย่างยั่งยืน การบริหารจัดการกว๊านพะเยาที่มีส่วนร่วม
อยากจะให้กระบวนการเนี่ยลงไปสู่ทุกกลุ่มทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ถ้าหากว่าเราได้จัดเสวนากันบ่อยอย่างนี้นะครับ ความเป็นจริงก็จะเกิดขึ้น อยากจะให้เป็นเวทีของชาวบ้านบ้าง
ต่อมาทางสถาบันปวงผญาพยาว โดยการสนับสนุนของสถาบันพระปกเกล้า จึงได้จัดทำโครงการวิจัยเพื่อเสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็งด้านกฎหมายแก่ภาคประชาชน โดยการวิจัยครั้งนี้ออกแบบการวิจัยและวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล จากการทำความเข้าใจในการดำเนินงานโครงการวิจัยต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การสรรหาคณะทำงานและจัดเวทีย่อยในกลุ่มผู้มีส่วนได้เสีย และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการกว๊านพะเยา โดยการคัดเลือกแบบเฉพาะเจาะจง จากตัวแทนแต่ละกลุ่มที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งทางตรงและทางอ้อม และใช้วิธีการสนทนากลุ่ม การจัดเวทีประชุมร่วมกัน การจัดกิจกรรมในโอกาสสำคัญ เพื่อให้ได้ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะของแต่ละกลุ่มต่อทางออกในการพัฒนากว๊านพะเยาอย่างมีส่วนร่วม ได้แก่ แกนนำชุมชนทั้งระดับท้องถิ่น ท้องที่รอบกว๊านพะเยา 5 ตำบลเช่น ตำบลบ้านต๋อม ตำบลสันป่าม่วง ตำบลบ้านสาง ตำบลบ้านตุ่น และตำบลแม่ใส กลุ่มข้าราชการหน่วยงานรัฐ กลุ่มนักธุรกิจ หอการค้า เครือข่ายอนุรักษ์ป่าต้นน้ำกว๊านพะเยา เครือข่ายประมงพื้นบ้านกว๊านพะเยา เครือข่ายแม่ยิงพะเยา เครือข่ายนักวิชาการ กลุ่มเยาวชน นักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัย กลุ่มผู้ใช้น้ำท้ายกว๊านพะเยา กลุ่มคนรุ่นใหม่ คนในเมือง กลุ่มศิลปิน และกลุ่มแม่ค้าขายอาหารริมกว๊านพะเยา นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความร่วมมือและสร้างความเข้าใจกับกลุ่มอื่นๆ เช่น การจัดกิจกรรมระหว่างคนถ่ายภาพกับชาวประมง การจัดงานวันรวมใจสานพลังรักกว๊านพะเยา ถวายพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างท้องถิ่น ราชการ สถาบันศาสนา สถาบันการศึกษา ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน กระบวนการวิจัยครั้งนี้ ค้นพบประเด็นปัญหาและข้อเสนอแนะ เพื่อหาทางออกของการพัฒนากว๊านพะเยา จากเวทีของกลุ่มต่างๆ ประมวลสรุปได้ดังนี้ ปัญหาด้านระบบนิเวศของกว๊านพะเยาได้แก่ ด้านคุณภาพน้ำที่เน่าเสีย มีสารพิษ ด้านการกักเก็บน้ำที่ลดลง จากความตื้นเขิน และมีวัชพืชรวมทั้งป่าต้นน้ำที่ถูกทำลาย ด้านพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำที่ลดลงสำหรับข้อเสนอแนะในประเด็นปัญหานี้คือ การขุดลอกกว๊านพะเยา การกำจัดผักตบชวา การลดใช้สารเคมีและปล่อยน้ำเสีย การอนุรักษ์พันธุ์ปลาและสัตว์น้ำ การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำกว๊านพะเยา ปัญหาด้านบริหารจัดการกว๊านพะเยาได้แก่ การพัฒนาที่ไร้ทิศทาง ความไม่เป็นเจ้าภาพ ที่ต่างฝ่ายต่างดำเนินการ ความไม่ต่อเนื่องในการพัฒนาข้อกฎหมายที่ขัดกันของแต่ละหน่วยงาน ขาดการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ข้อเสนอจากเวทีคือ ให้มีการจัดทำธรรมนูญ หรือแผนแม่บทในการพัฒนากว๊านพะเยา การจัดตั้งองค์กรบริหารกว๊านพะเยาระดับท้องถิ่น หรือสภาพัฒนากว๊านพะเยา การปรับปรุงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกว๊านพะเยา การสร้างเครือข่ายภาคประชาชนและให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งนี้ในระหว่างการทำงานวิจัยยังได้ค้นพบอีกว่า การจัดเวทีพูดคุยหรือกิจกรรมร่วมระหว่างกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียทั้งหลาย ก่อให้เกิดกระบวนการรับฟัง การแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผย มีข้อเสนอที่หลากหลาย ได้เรียนรู้และเข้าใจผู้อื่น มีความเห็นอกเห็นใจ และเกิดการยอมรับ ลดปัญหาความขัดแย้ง พร้อมให้ความร่วมมือและกระตือรือร้น สร้างเป็นเครือข่ายในการพัฒนากว๊านพะเยาและชุมชนต่อไป มากไปกว่านั้นยังมีผลลัพธ์ที่สำคัญในทางสังคม ซึ่งนำไปสู่ความร่วมมือและเกิดการยอมรับในหลายด้าน เช่น การเป็นคณะกรรมการจัดทำโครงการพัฒนากว๊านพะเยาแบบยั่งยืน การศึกษาดูงานขององค์กรและสถาบันต่างๆ และการเผยแพร่จากสื่อมวลชน เวทีสานเสวนาเพื่อหาทางออกให้กับกว๊านพะเยา จึงถือเป็นก้าวแรกของกระบวนการทั้งหมดที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ดังกล่าว อันเป็นเส้นทางสำคัญในลำดับต่อไป ที่จะขับเคลื่อนงานพัฒนากว๊านพะเยา และการพัฒนาอื่นๆในอนาคต